ถ้าไม่เป็นข่าวนะ ถ้าไม่เป็นข่าวไม่ได้ออกสื่อออนไลน์อย่างนี้นะครับผมว่าลุงกับป้าเขาก็แย่ ลุงกับป้าแย่แน่ๆเลยครับ นะครับ ส่วนตัวผมคิดนะ พวกก็บอกว่าลุงไม่ขับรถปาดเขาแล้วยังหนีอีก เผลอๆแจ้งข้อกล่าวหาลุงอีกนะครับ แล้วพอมาเกิดเหตุตอนหลังนี่ ได้รับบาดเจ็บ อาจจะชดใช้เงินกันเคลียร์กัน นะครับ สงสารคน บ้านนอก ไม่รู้ กฎหมายไม่มีพรรคมีพวกอะไรกับเขานะครับ ดีครับมีอะไรก็เอาเอามาออกกันเนี่ยให้สังคมเขารับรู้กันเนี่ยนะครับ นะครับ ผมไม่มีความคิดที่จะเล่นการเมืองเลยนะครับมาเนี่ยไม่เคยมีความคิดที่จะเล่นการเมืองเลยนะครับ คือถ้ายังไม่พร้อม นะครับยังไม่พร้อมฐานะยังไม่พร้อมจริงๆนะครับ ที่จะ ไปรับใช้พี่น้องประชาชนก็อย่าไปเล่นเลยนะครับ เงินเดือนที่ได้มาเนี่ยมันต้องไปงานบวชงานแต่งงานศพ นะครับมันก็ไม่เหลือแล้ว มันก็ไม่เหลือแล้วนะครับมานะครับ แล้วแถมมันต้องซื้อเสียงกันด้วย ตอนนี้ยังซื้อเสียงกันด้วยนะครับมา ก็อยู่อย่างนี้ครับเราไม่ต้องไปนั่น ไม่ต้องไปทุกข์อะไรกับใครไม่ต้องไปเกรงใจ สมมติไปเล่นการเมืองไปอยู่พรรคพรรคเขามีนโยบายมีมติพรรคออกมาอย่างไงจะพูดก็ไม่ได้ นะครับ ต้องทำตามมติพรรคอีกนะครับ ต้องเกรงใจคนนั้นคนนี้ไอ้อย่างนี้ผมไม่ต้องเกรงใจใคร จะพูดอะไรก็พูดไปตามความคิดที่เรา อยากจะพูดนะครับรับผิดชอบตัวเองไปนะครับ ไอ้ที่ ไอ้พีทมันโทรไปหาพยานแล้วก็บอกว่าบ้านอยู่ไหนใช่ไหม ผม ไม่รู้ว่าเป็นการดูลักษณะมันไปข่มขู่เขาว่าคุณลบโพสต์นะถ้าไม่ลบผมจะฟ้องคุณนะ นะครับ ที่จริงไม่น่าพูดนะจะไปฟ้องอะไรเขาเขาก็เอาคลิปข้อเท็จจริงมาลง นะครับเอาคลิปข้อเท็จจริงมาลง นะครับเขาเป็นพยานในคดีอาญา นะครับ ไม่เป็นไรครับใครมาป่วนมาเปิดอะไรก็ปล่อยมานะ อย่าไปเครียดเราก็อย่าไปอ่านมัน นะมา <laughs> นะครับ เราก็อย่าไปอ่าน เดี๋ยวนะผมก็อะไรนะ ช่องจะปิดกั้นส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ ผมยังไม่รู้เลยยังอ่านไม่เจอเลยคนมาป่วน นะครับ <laughs> ไม่รู้คนไหน นะครับ มันอาจจะกำลังเมายาบ้าอยู่ก็ได้ นะครับ อาจจะเมายาบ้าอยู่ก็ได้ ผมเห็นนะ นักการเมืองเนี่ย โดยเฉพาะนักการเมือง ท้องถิ่นเนี่ย ศาล อาญาทุจริตพิพากษาจำคุกห้าสิบปีหกสิบปีโอ้โหติดคุกติดตารางกัน หนักเลยนะครับ หนึ่งไม่ค่อยรู้ระเบียบข้อกฎหมายอะไรนะครับ แล้วพอศาลพิพากษาจำคุกก็ ต้องไปหลบไปหนีกันนะครับต้องไปหลบไปหนีกันนะครับ และผม มองว่า ไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางทำไมนะครับ ไปซื้อเสียงลงทุนกัน หลายตังค์นะครับ คือ ประธานโทษนะพวกนี้เขาไม่เคยมียศมีตำแหน่ง ยังไม่เคยได้รับเกียรตินะครับยังไม่เคยได้รับเกียรติ พอมีเงินมีทองเข้าอะไรเข้า ก็ออกมาลงรับสมัครนะครับ เอ่อที่ เมื่อก่อนผมปีห้าศูนย์เนี่ยผมเป็นผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ ก็มี น้องๆนุ่งๆพรรคพวกมั่งก็ไปเป็นนายกกัน นะครับเป็นนายกกัน เป็นอบตนะครับสทนี่ก็ระดับอบตเนี่ยฮะนะครับ แต่บางคนนี่ใจมันอยากนะอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านนะอยากจะช่วยเหลือชาวบ้าน เขาก็ไปสมัครนะครับไปสมัคร มันแล้วแต่ใจคนนะครับมานะฮะ จอดเล็บของกลางก็บ่งบอกการแบ่งชั้นแล้ว บี เอ็ม จอดในร่มอย่างดีกระบะจอดตากแดดเลย โอ้ยไอ้ตำรวจเขาเอามาแค่ตรวจนะตรวจแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจนะครับ ตรวจเสร็จเรียบร้อยก็รับรถกลับคืนไปนะครับรับรถกลับคืนไป หน้าที่ในการเก็บรักษาของกลางเนี่ย นะครับในการเก็บรักษาของกลางเนี่ย มัน อยู่ในความรับผิดชอบของพนักงานสอบสวนนะครับโดยมีผู้กำกับหัวหน้าสถานีเนี่ยต้องรับผิดชอบนะครับ นะครับ ตำรวจไม่ได้ไปเกรงใจมันแล้วครับ ไอ้รถ บี เอ็ม เนี่ยแต่ถ้าเกิดไอ้รถ บี เอ็ม นี่ มันถูกถอด กระจกไปหรือมีอะไรเขาเสียหายมันฟ้องตำรวจอีกนะครับ ตำรวจเดือดร้อนอีกนะครับตำรวจเดือดร้อนอีกนะครับ ไปมีไอ้รถเบนซ์เปิดประทุนเป็นของกลางในคดีอาญาเนี่ยก็ต้องอยู่ใกล้ๆเลย นะครับและคุณรีบรับคืนไปเลยนะครับ เกิดของเขาไปหายกระจกข้างเขา เสียหายไปหรือ ใครแอบเอาค้อนไปทุบไฟหน้าเขาแตกมันฟ้องตำรวจอีกครับมันฟ้องตำรวจอีกนะครับ ตำรวจไม่ค่อยอยากเก็บรักษาของกลางไว้นะครับตรวจพิสูจน์เสร็จก็ให้รับไปเลยให้รับกลับคืนไปเลยนะครับ เขาบอกไม่เจตนาชนมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ภาพกล้องวงจรปิดมันชัดขนาดนั้น มันเจตนา อันเนี้ยเขาขับรถ เป็นนะ คือจะชนให้ล่วงถนนเนี่ยตำรวจ หรือเจ้าพนักงานขับรถเนี่ย คนขับรถ วี ไอ พี เขาจะได้รับการสอนมาว่าชนตรงไหนจะให้ไปหล่นด้านไหนปาดตรงไหนจะให้มันตกลงข้างถนนแถบไหนอย่างนี้นะครับ ผมว่าเขาตั้งใจครับเขาเจตนา เดี๋ยวท่านรอครับคดีนี้ไม่นานครับท่านรอฟังผลนะครับ รอฟังผลนะครับ คดีนี้ผมว่าศาลริบรถนะ นะครับ นะครับศาลริบรถนะครับ ศาลริบรถนะฮะ เพราะถือเป็น เป็น สิ่งของที่ใช้ในการกระทำความผิดในข้อหาทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ เว้นแต่ นะครับไปช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายเขาจนไม่ติดใจเอาความแล้วนะครับ ชดใช้เขาจนเป็นที่พอใจแล้วคุณลุงกับป้าไปแถลงศาลฉันไม่ติดใจเอาความอะไรอย่างนั้น ก็อาจจะไม่มีโทษจำคุกอาจจะไม่ริบรถนะครับแต่ศาลท่านจะมองตามพยานหลักฐานที่ตำรวจเสนอไปนะครับที่ตำรวจเสนอไปนะครับเราก็ต้องมาติดตามกันครับคดีนี้นะครับ เราก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่า ตำรวจจะออกอาการไม่ดีหรือเปล่านะครับ ตำรวจต้องทำตรงๆครับน้อง พนักงานสอบสวน ผู้กำกับโรงพักทำตรงๆนะเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะครับ ทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยไว้ใจตำรวจกัน องค์กรเราก็แย่อยู่แล้ว เดี๋ยวจะเดือดร้อนกันไปใหญ่นะ เจ้าหน้าที่รัฐ ผิดหนึ่งห้าเจ็ดใส่กุญแจมือกรณีที่จะใส่กุญแจมือเนี่ยตำรวจผู้ทำการจับกุมจะต้องประเมินสถานการณ์นะครับต้องประเมินสถานการณ์ว่าหนึ่ง ผู้ต้องหาจะต่อสู้ไหม จะหลบหนีไหม ถ้าประเมินแล้วว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะต่อสู้หรือจะหลบหนี ก็จะต้องใช้ใส่กุญแจมือ ใส่มาตรการแรกใส่ข้างหน้านะครับ หรือถ้าเห็นว่าไม่ไว้ใจเดี๋ยวมันแย่งข้าวหลามเราแน่เลยเดี๋ยวมันสู้แน่ก็จะใส่ข้างหลังไขว้หลังนะครับ แต่ถ้า เขามามอบตัวหรือว่าไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีเลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องใส่ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ทุก ทุกทุกคนนะครับ คดีนี้ถ้าตำรวจ ทำสำนวนอ่อน ลุงกับป้านี่ สามารถที่จะตั้งทนายไปเป็นโจทก์ร่วมได้นะ ลุงกับป้าตั้งทนายไปเป็นโจทก์ร่วมได้นะครับ แล้วก็คนที่จะช่วยลุงกับป้าได้เนี่ยเห็นว่า มีคุณกันจอมพลังและมีทนาย อาสาอะไรเนี่ยเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมได้นะครับเป็นโจทก์ร่วมได้นะครับ ไปเป็นโจทก์ร่วมได้ ผมว่าตำรวจไม่กล้าแล้วครับข่าวดังขนาดนี้นะครับ ส่วนไอ้ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะให้การยังไงเป็นสิทธิ์ของเขาครับเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ สำนวนอ่อน สำนวนอ่อนคืออะไรโอ้อธิบายยากสำนวนอ่อนก็คือทำช่วยผู้ต้องหาแหละ นะครับแต่แกล้งลงความเห็นว่าสั่งฟ้อง นะครับ แล้วไปให้ถึงชั้นอัยการอัยการก็สั่งมาว่าไอ้สอบนู่นเพิ่มสอบนี้เพิ่มก็ไม่ยอมสอบให้ นะครับ ไม่ยอมสอบให้ ให้ไปสั่งไม่ฟ้องชั้นอัยการนะครับ หรือทำอ่อนทั้งชั้นตำรวจไปชั้นอัยการก็อ่อนไปขึ้นถึงศาลเพื่อให้ศาลยก นะครับ มันทำได้ครับมันทำได้ ครับเดี๋ยวชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ